สิ่งที่ผม สอนไว้ในคลาสนั้นในในในส่วนของผมคือวันที่สองนะครับเรื่องเก้ากฎปลดล็อกจิตวิญญาณ ทะยานสู่ความสำเร็จ ซึ่งเป็นเป็นแนวคิดนะครับเป็นแนวคิดที่ ที่เราจะสร้างนะครับสร้างโลกภายในขึ้นมา ให้ถูกทางและเป็นวิธีการสร้างแบบสร้างแรงบันดาลใจจากโลกภายในหรือกำหนดนะครับกำหนดกำหนดคือเรียกว่ากำหนดจุด จุดของของโลกภายในของเราขึ้นมาเราจะ mark mark มันให้มันอยู่ตรงไหน แบบเนี้ย ครับแล้วเราก็สามารถที่จะรู้ว่าตอนเนี้ยจุดของเราโลกภายในของเราโดนมันมันโดน mark อยู่จุดไหนบ้าง เราจะมองเห็นในคลาสนี้นะครับเรื่องเก้ากฎปลดล็อกจิตวิญญาณทะยานสู่ความสำเร็จเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นพื้นฐานในการที่คุณจะ mark จุดได้ว่า ตอนเนี้ยนะโหมดของคุณอยู่ในโหมดลบหรือบวกแล้วจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่ในโหมดไหน ตอนนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่ในบวกหรือลบ